สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่อง nummafhak กันนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องในยุคของประวัติศาสตร์อีกเช่นเคยค่ะนั่นคือในยุคเรอนาซองส์ยุคอัจฉริยะ การเริ่มต้นของลัทธิมนุษยนิยมทำให้คนเนี่ยเริ่มคิดถึงโลกแห่งความเป็นจริงมากกว่าโลกแห่งศรัทธาเรอนาซองส์คืออะไรอะไรคือเรอนาซองส์แม่มันช่างให้คำนิยามยากจริงๆนะคะคุณผู้ชมเรอนาซองส์มีความหมายกับแขนงวิชาหลายสาขา และในทางที่ต่างกันออกไปเสียด้วยแต่ในทางประวัติศาสตร์ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้นะคะ เรอนาซองส์หมายถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ทางความคิดจนพาให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ความนิยมในเรื่องความรู้และวิทยาการต่างๆมากกว่าความงมงายในด้านศาสนาที่เคยยึดถือกันมานาน ก่อนที่เราจะพูดถึงความเป็นไปของเรอนาซองส์ขอเกริ่นถึงลักษณะของการปกครองทั่วไปในยุโรปก่อนนะคะว่า ระยะนั้นอำนาจและอิทธิพลของขุนนางในระบบฟิวดัลลดลงจนหมดไป พวกขุนนางที่เคยเป็นใหญ่เป็นตัวแทนของการปกครองกลับพบว่าอำนาจของพวกตนถูกจำกัดด้วยอำนาจจากส่วนกลาง ซึ่งแผ่ขยายออกไปครอบคลุมระบบต่างๆเช่นระบบศาลสถิตยุติธรรมและระบบภาษีได้สำเร็จ บรรดากษัตริย์ยุคใหม่เช่นกษัตริย์อังกฤษกษัตริย์ฝรั่งเศสและสเปนต่างพยายามสร้างความสงบสุขให้แก่ดินแดนภายในเขตปกครองของพระองค์ ระบอบราชาธิปไตยหรือที่เรียกว่าราชาธิปไตยยุคใหม่ก็เข้ามาแทนที่การรวมอยู่แบบอาณาจักร ซึ่งเป็นความคิดในสมัยกลาง ยิ่งกว่านั้นการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งหมายถึงอำนาจของชนชั้นกลางเช่นพ่อค้าและช่างฝีมือว่ามีเพิ่มขึ้น พวกนี้ในภายหลังกลายเป็นกำลังต่อรองกับกษัตริย์อย่างสำคัญ นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ในตอนปลายของสมัยกลางศาสนจักรและคติชีวิตแบบยึดมั่นกับศาสนาเริ่มเสื่อมลงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดแนวความคิดใหม่ๆขึ้น เมื่อวิถีทางการเมืองและสังคมเปลี่ยนแปลงไปด้วยปัจจัยดังกล่าวมานี้นะคะก็เป็นเหตุก็เป็นเหตุให้เกิดรูปโฉมใหม่ของโลกในยุโรปตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงของอารยธรรมเช่นนี้มีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ พวกเรอเนซองส์กลับไปนิยมในลัทธิมนุษยนิยม ซึ่งเป็นลัทธิที่มีผลต่อศิลปะวิทยาการทุกสาขาตั้งแต่วิทยาศาสตร์ไปจนถึงปรัชญา จากบทกวีไปถึงสถาปัตยกรรมและจากศิลปะไปถึงการแต่งกายของผู้คน การเปลี่ยนแปลงในสมัยเรอนาซองส์มีแรงบันดาลใจมาจากอารยธรรมกรีกโรมัน ซึ่งเสื่อมสลายไปในช่วงที่วัฒนธรรมคริสตศาสนาเจริญก้าวหน้า คำว่าเรอนาซองส์มาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าการเกิดใหม่ แต่ถ้าในทางอารยธรรมคำนี้กลับหมายถึงการรื้อฟื้นอารยธรรมคลาสสิกของกรีกและโรมันมาใช้อีกครั้งหนึ่ง และถือกันว่าเป็นอารยธรรมฝ่ายโลก ซึ่งตรงข้ามกับการมุ่งเน้นด้วยธรรมะอย่างที่คริสตศาสนาวางหลักการเอาไว้ ขบวนการฟื้นตัวของความสนใจเกี่ยวกับทางโลกมิได้เกิดขึ้นโดยฉับพลัน แต่ค่อยเป็นค่อยไปเป็นเวลานานเลยทีเดียว ศูนย์กลางของความเจริญรุ่งเรืองสมัยเรอนาซองส์เกิดขึ้นที่อิตาลี แล้วค่อยๆแพร่ไปให้ประเทศเพื่อนบ้านคือฝรั่งเศส เยอรมัน และยุโรปภาคเหนือ เพราะว่าที่นี่มีซากอนุสาวรีย์และสิ่งก่อสร้างที่เป็นอนุสรณ์แห่งความรุ่งโรจน์ของกรีกและความยิ่งใหญ่ของโรมันเหลืออยู่ วรรณกรรมและความคิดหลายอย่างเป็นต้นฉบับโบราณเป็นต้นเค้าของความคิดสำคัญ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกเสมอๆคือความคิด และความคิดที่ถือว่าเป็นพื้นฐานของทัศนคติฝ่ายโลก และเป็นลักษณะเฉพาะของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ คือลัทธิมนุษยนิยม หรือ Humanism ซึ่งสอนให้มนุษย์เชื่อตัวเอง แต่ก่อนนี้ศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นศาสนาแบบจิตนิยม สอนให้เชื่อพระเจ้า ทุกอย่างแล้วแต่พระเจ้าไม่เชื่อมนุษย์ จึงไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยทำได้ ผลของความคิดแบบจิตนิยมทำให้ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อตัวเอง แต่สำหรับความคิดแบบมนุษยนิยมนั้นตรงกันข้ามชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ คือเชื่อในความสามารถของมนุษย์ สิ่งทั้งหลายเป็นมาอย่างไรและจะเป็นอย่างไรมนุษย์เป็นผู้กำหนดไม่ใช่พระเจ้า มนุษย์ไม่จำเป็นต้องศึกษาว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อย่างไร แต่ควรถามตัวเองว่าต้องการอะไร มนุษย์ไม่ใช่คนบาปมีสติปัญญา ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็อาจจัดธรรมชาติให้เป็นไปตามความประสงค์ของเราได้ เพราะอย่างนั้นนี่เองค่ะ อีตอนที่แนวความคิดมนุษยนิยมกำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวิทยาศาสตร์ หรือกิจกรรมทางภูมิปัญญาด้านมุ่งสู่เรื่องราวของมนุษย์ทั้งนั้น ซึ่งความคิดเช่นนี้นะคะ คุณผู้ชมคงจะทราบว่าตรงกันข้ามกับความคิดของคริสตศาสนาในสมัยกลาง ที่ถือว่ามนุษย์นั้นต้องยอมรับตัวเองว่าเป็นคนบาป ต้องยอมรับว่ามีพระเจ้า ต้องเชื่อและยอมรับว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นผู้ไถ่บาป และมนุษย์จะไม่รอดถ้าไม่พึ่งพระเยซู อันนี้คือความคิดในสมัยกลางนะ อย่าเอามาว่าเป็นในยุคปัจจุบันนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่จะทำให้เกิดความคิดความอ่านขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสังคมแบบนี้ก็เกิดขึ้นที่อิตาลีก่อน เป็นเพราะว่าเมืองท่าสำคัญต่างๆที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเวนิส เจนัว และฟลอเรนซ์ เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและการธนาคาร มีการติดต่อแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมกับตะวันออกไกลตลอดเวลา และเมืองต่างๆเหล่านี้เป็นแคว้นอิสระไม่ขึ้นต่อกัน ทำให้พ้นก้างขวางคอ เช่นอำนาจสันตะปาปาและจักรพรรดิ ความเจริญก็เกิดขึ้นได้ง่ายในแผ่นดินที่พ้นจากอุปสรรคทางการเมืองและศาสนา เราเองคงจะอดกล่าวถึงนักมนุษยนิยมที่มีอิทธิพลต่อความคิดของประชาชนไม่ได้นะคะ แต่ประดาความคิดแบบนี้ก็มีอยู่มากมายจนจนเอามาจารไนกันไม่หวาดไม่ไหว เอาแต่คนที่มีชื่อเสียงสำคัญสำคัญหน่อยนะคะ อิรัสมุสแห่งรอตเทอร์ดัมในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก เขาเป็นนักคิดผู้ให้อิทธิพลต่อสังคมสมัยเรอเนซองส์เป็นอย่างมาก ผลงานชิ้นสำคัญคือบทเพลงสรรเสริญความโง่ The Praise of Folly หนังสือเล่มนี้อิรัสมุสเล่นถากถางความบ้าคลั่งงมงายของนักบวชและนักศึกษาทางศาสนาไว้มากมาย เรียกว่าเป็นการปูพื้นฐานให้ชาวยุโรปตื่นตัวคิดที่จะปฏิวัติศาสนาในเวลาต่อมา ส่วนในอังกฤษมีกวีคนสำคัญที่แสดงแนวคิดของมนุษยนิยม กวีคนนั้นชื่อเซอร์โทมัส มอร์ ผู้แต่งยูโทเปีย กวีผู้นี้เป็นทั้งอัครมหาเสนาบดีและที่ปรึกษาของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแห่งอังกฤษ น่าเสียดายอยู่หน่อยหนึ่งนะคะที่ภายหลังท่านเซอร์ต้องถูกตัดศีรษะเพราะแสดงความให้เห็นด้วยกับการที่กษัตริย์จะดำรงตำแหน่งประมุขทางศาสนาควบคู่กันไปด้วย คือนิกายอังกลิแคน นิกายใหม่ที่ตั้งโดยพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดเอง พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนี้ก็คือคนที่ใช้ราชินีเปลืองที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ พระองค์ตั้งนิกายศาสนาใหม่เพราะหย่าร้างคู่สมรสได้ตามใจปรารถนานั่นเองนะไม่ต้องขึ้นต่อโรมก็เลยตั้งนิกายใหม่ซะเลย การแพร่กระจายความคิดต้องอาศัยการพิมพ์หนังสือและการพิมพ์แบบใหม่โดยนายโจฮันกูเทนเบิร์กชาวเยอรมันก็ช่วยให้หนังสือเนี่ยมีราคาถูกลงจนกลายเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ความรู้อย่างสำคัญของชาวยุโรป อิรัสมุสหรือว่าโทมัสมอร์ก็ต้องการเผยแพร่หนังสือทั้งนั้น หากขาดอิตากูเทนเบิร์กไปแล้วนะคะความคิดของเขาก็คงไม่ได้เผยแพร่ออกไปให้คนติดตาม คงต้องเก็บอยู่ในกรุอย่างเดียว ก็ต้องขอบคุณอิตากูเทนเบิร์กนะคะที่ได้ผลิตแท่นพิมพ์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้สมัยเรอเนซองส์ เป็นสมัยเปลี่ยนแปลงโลกเป็นเพราะสมัยนี้มีนักคิดนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์มากมายรวมทั้งศิลปินและสถาปนิกคนสำคัญจนเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อื่นๆแทบจะหมดความหมายลงไปเลยทีเดียวค่ะ หนึ่งในบรรดานักคิดของเรอนาซองส์ที่ท้าทายอำนาจศาสนจักรยังมีนิโคลัสคอปเปอร์นิคัสคนนี้เป็นพระนักดาราศาสตร์ชาวโป มีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาเชื่อว่าโลกของเราเนี่ยหมุนไปรอบแกนของตัวเอง และหมุนเป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่ง ไม่ใช่จากราศีหมุนรอบโลกอย่างที่เคยคิดกันมาในสมัยปโตเลมี เขาไม่กล้าพิมพ์หนังสือดังกล่าวทันที เพราะกลัวทางศาสนาจะตำหนิ แต่ความคิดนี้เป็นที่รู้กัน งานเล่มสำคัญของเขาคือ De Revolution Orbium Coelestium พิมพ์ในปีที่เขาเสียชีวิตคือปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม โชคดีที่เลือกพิมพ์ตอนตายนะคะ ไม่งั้นคงเหมือนกาลิเลโอกาลิเลอี นักวิทยาศาสตร์ผู้พบเลนและทฤษฎีของระบบสุริยะจักรวาล เช่นเดียวกับคอปเปอร์นิคุส กาลิเลโอถูกศาสนจักรลงโทษอย่างหนักจนถึงขนาดต้องออกจากงานที่ทำอยู่มารับโทษทรมานเป็นเรื่องแย่ที่สุดเลยนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นถ้าเกิดว่าใครไปติดตามในเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของศาสนาเนี่ยศาสนาจักรเนี่ยจะ ยิ่งใหญ่มากนะคะ ขอแถมการประดิษฐ์อีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่ว่าสำคัญก็คือในด้านสนามรบค่ะท่านผู้ชมทหารม้าซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นกำลังสำคัญกลับเสียความสำคัญลงเพราะว่ามีการประดิษฐ์อาวุธปืนขนาดเล็กขึ้นมาแทนที่อีกเหมือนกันค่ะผ่านจากพวกนักคิดที่น่าสงสารไปถึงบรรดาศิลปินมั่งนะคะ พวกนี้ไม่เหมือนอาชีพอื่นที่อยู่ในภาวะสับสน แต่ศิลปินกลับอยู่ในยุคทอง เพราะเศรษฐีดังๆ สมัยเรอนาซองส์เช่น ตระกูลเมดิซีในฟลอเรนซ์ ตระกูลกอนซากาในแมนซัว ตระกูลฟอสซาในมิลาน สันตะปาปาแห่งโรม ตระกูลเอเทนซีในเฟอร์ราราตระกูลอารากอเนสในเนเปิล ตลอดจนผู้อุปถัมภ์ต่างๆ ทั้งโป๊ป กษัตริย์ และเศรษฐี ต่างมีศิลปินอยู่ในอาณัติของตน เช่น บอนติเชลีทำงานในอาณัติของตระกูลเมดิซี ร่วมกับสถาปนิกบรูเนตเลซี่ และมิเคลอสโซ ประติมากรรมอนาเชโล และกลุ่มจิตรกรรมของเปาโล อุกเซโล เกอร์ลานติโอ เวอร็อกซิโอ และพอลโล อูโลโล นอกอิตาลีก็จะมีดิเซียน เป็นจิตรกรอีกคนหนึ่งที่ทำงานในราชสำนักพระเจ้าชาร์ลที่ห้า ส่วนในมาดริดขณะที่พระเจ้าฟรานซิสที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศสก็มีกลุ่มจิตรกรและสถาปนิกของพระองค์เอง ก็จะมีเชอริโอ รอสโซ ฟิโอเรนติโน เรียกว่าขอให้ทำงานสร้างสรรค์ไปเถอะเรื่องเงินไม่ต้องห่วง ที่เป็นดังนี้เพราะว่าการที่ใครคนหนึ่งจะสามารถอุปถัมภ์ค้ำชูศิลปินได้ คนผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่ร่ำรวยจริงๆ และมีรสนิยมดีเท่านั้น ศิลปินในยุคนี้ไม่ได้มีฐานะเป็นเพียงช่างฝีมือ หากเป็นผู้สร้างสรรค์งานศิลปะ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของปัจเจกบุคคลที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใด ดังนั้นการแข่งแย่งชิงตัวศิลปินที่มีชื่อเสียงจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยศิลปินดังๆที่น่าสนใจด้านจิตรกรรมอย่างเช่นซานโตร บอติเชลลีก็จะมีชีวิตอยู่ในคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นจิตรกรคนสำคัญแห่งยุคเรอเนซองส์ เขาได้รับความคิดจากนักมนุษยนิยมในการพิจารณารูปแบบของจริงทางสรีระและการศึกษาธรรมชาติภาพกำเนิดวีนัสเป็นภาพเทพปกรณัมสมัยกรีกโรมันแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์การใช้เนื้อหาหรือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคริสตศาสนา ยิ่งกว่านั้นยังศึกษาร่างกายของมนุษย์อย่างเปิดเผย คือคริสตศาสนาเนี่ยไม่ยอมรับรูปเปลือยนะคะเช่นเดียวกัน ลีโอนาร์โด ดาวินชี ศิลปินคนนี้ค่ะนอกจากศึกษาเรื่องศิลปะแล้วยังรอบรู้เรื่องดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์อีกด้วย ลักษณะพิเศษของเขาอยู่ที่เป็นคนช่างสงสัย และจะไม่ยอมรับรู้ข้อมูลใดๆ ถ้ายังไม่มีเหตุผลมาสนับสนุน ผลงานที่สำคัญนอกจากโมนาลิซาที่นั่งยิ้มแบบลึกลับแล้วนะคะ ยังมีข้อมูลการค้นคว้าหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เครื่องกลดาราศาสตร์วาดลงในสมุดสเก็ตเป็นจำนวนหลายร้อยหน้า ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้เรื่องอัจฉริยภาพของดาวินชีกันไปบ้างแล้วนะคะเคียงข้างมากับดาวินชีก็คือประติมากรคนดังค่ะ ไมเคิลแองเจโล หรือเรียกว่ามิเกลันเจโล ตามภาษาอิตาเลียน ประติมากรใหญ่แห่งยุคศิลปินคนนี้ค่ะ สามารถสลักหินอ่อนเป็นรูปเป็นร่างอย่างงดงาม ดูจนเหมือนง่ายๆ ไมเคิลแองเจโลกล่าวว่าเขาไม่ได้สลักหินเป็นรูปต่างๆ รูปมีอยู่ในหินแต่ละก้อนอยู่แล้ว เขาเป็นเพียงแค่ผู้กระเทาะเปลือกนอกออกเท่านั้น ผลงานที่สำคัญชื่อเดวิดเป็นรูปสลักของเดวิดผู้ฆ่ายักษ์ด้วยหนังสติ๊กกับก้อนหิน ประติมากรรมชิ้นนี้ชาวเมืองฟลอเรนซ์เป็นผู้ว่าจ้างเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและระลึกถึงวีรกรรมที่พวกนิยมประชาธิปไตยสามารถโค่นล้มพ่อค้าตระกูลเมดิซีลงได้ ถัดจากสองคนดังนี้ค่ะก็ยังมีอีกมากมายจารณัยกันไม่หมด เช่นจิตรกรราฟาเอล ผู้วาดรูปได้อย่างนุ่มนวลจนมีคนเอาเยี่ยงอย่างเป็นอย่างมาก กลายเป็นแบบอย่างศิลปะที่เรียกว่าตระกูลราฟาเอล ส่วนเรื่องสถาปนิกก็ได้แก่บรามันเตอามาเดโอหรือ หรือบรูเนตลิซีผู้สร้างโดมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดซันดามาเรียเดลฟิโอเรแห่งเมืองฟลอเรนซ์เฉพาะพวกอัจฉริยะอย่างเดียวนี้ก็ยังเยอะขนาดนี้นะคะ ในยุคของเรอเนซองส์นี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าไม่มีเรื่องของการรบ ไม่มีเรื่องของการขัดแย้ง มีแต่การสร้างสรรค์ชิ้นงาน มีแต่การสร้างสรรค์ผลงานนะคะ